วันนี้นะคะ วันนี้ ตอนนี้ 10:30นะคะ เก็บได้แล้ว300กระจาดนะคะ วันนี้400กระจาดนะคะ จะต้อง มะเขือ เอาเดอร์400กระจาดนะคะ วันนี้นะคะ ตอนนี้ 4:30ได้แล้ว300กระจาดนะคะ ใคร อันนี้ผู้บ่าวเด้อผู้บ่าวเด้อดูดูเนี่ย ขยันมากคนนี้นะ เป็นหนุ่มนะคะ ทำงานอย่างเดียว ไอ้ เนี่ย สองคนนี้พี่น้องมัน อันนี้มาเรียนี่ อันนี้เมีย เมียอันมาเดี่ยว อันนี้พี่ชาย คนเสื้อสีส้ม อันนี้เป็นผู้บ่าว หนุ่มโสด หนุ่มโสดนะคะ ขยันมากทำงานอย่างเดียว พักยกก่อนนะคะ เก็บ4คน เก็บ4คน300กระจาดนะคะ พักยกก่อน เดี๋ยวอีก100ค่อยทำอีกรอบหลังเที่ยง ตอนนี้พักยกก่อนนะคะ 10:30กินข้าวร้อยเข้ามาทำอีก100กระจาด ขี้ ดีล่าขี้
Dove?
ซาตา
No, ma non è su strada, no?
อเล็กขี้ ขี้ดีล่ะ ใครไม่รู้ รถอยู่นน ทำงานกัน4คนนะคะ วันนี้เอาเดอร์400กระจาดนะคะ รอบเช้า 10:30นะคะ เสร็จไปแล้ว300กระจาดนะคะ4คนนะคะ เก็บกัน4คนนะคะ มีเสื้อสีส้ม แล้วก็มาเรียสาวโรมาเนีย แล้วก็ คนเสื้อแดงนี่เป็นหนุ่มนะคะ เขาไม่มีเมียนะคะ ขยันมากทำงานอย่างเดียว คนนี้ทำงานอย่างเดียว ตอนนี้ยกไปส่งนะคะ ยกไปส่ง เสร็จแล้วกำลังจะเอาไปส่งนะคะ ยกขึ้น มะเขือเทศปีนี้สวยมากนะคะ
Mami,
หืม
vuoi?
กระดาษเสียอะไร มาเรียให้มาเรียให้ coffee กาแฟนะคะ เนาะกาแฟเนาะ
No, pana.
ชื่อเป็นกาแฟ นะคะมะเขือสวยมากนะคะ ดูเลยนะคะ มะเขือเรานะคะใครสนใจมาซื้อในสวนได้นะคะ วันนี้พวกเราทำ10โมงนะคะ10 โมงนะคะเราเก็บกันเสร็จ300นะคะ300กระจาดนะคะ อเล็กขี้ ใครไม่รู้นะคะรถคันโน้นมา เข้ามาในกระจาดมาในสวน ใครอยากได้สวยๆมาเลือกซื้อในสวนเองเก็บเองได้เลยนะคะจะขายให้ถูกๆนะคะถ้าสนใจนะคะ ให้มาเลือกเก็บเอาลูกสวยๆเลยนะคะในสวนเรานะคะอยากได้แบบไหนเลือกกันเลยนะคะแล้วจะขายให้ถูกๆนะคะ วันนี้วันที่28เนาะเวนตอโตเนาะออจีเนาะมาเรีย
Quella non è buona,
มาเรีย
Eh,
ออจีเวนตอโต
Quella là.
28 sì.
วันนี้28กรกฎาคมนะคะ28กรกฎาคมนะคะ เมนู400กระจาดนะคะวันนี้เมนูนะคะ400กระจาดนะคะ
Boh.
เมนู400กระจาด หลังขนขึ้นรถนะคะ
Dimmi, oh, dimmi. L'ho visto con la panda, dimmi. Ah, sì, Paggi? Sì, le famo a settembre, va bene, va bene. Sì, beh, oh, io 2 anni fa, ti dico sinceramente, le medie è venuto da minimo 2,50, da 2,50 a 2,70, 2,80 kg. Ma meno 2,50 non pagate mai, la roba che ho fatto a settembre.
Quelle là già entro là per 20 25
สวนเราเปิดนะคะ ใคร สนใจจะมาซื้อในสวนนะคะ
perché nei primi settembre,
เราจะขาย ให้ถูกๆนะคะ
settembre devi cominciare, perché almeno un pochetto della.
แล้วก็ให้คุณน่ะ คุณสามารถเลือกเก็บเอาเลยนะคะ เก็บเอาสวยๆได้เลยนะคะมะเขือเทศเรานะคะ
Sì, come no?
ให้คุณสามารถคุณอยากจะได้แบบไหน
Come no? Certo, va benissimo, io non prendo con nessuno, già te lo dico subito.
คุณเลือกเอาเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากนะคะ
Perché il periodo non è che si vendono tante, capito? Allora, vabbè, va bene, se fa qualche quintale al giorno va bene, allora. Buono, sì, infatti.